ให้เสียงพากย์โดย Elephant Media
เดี๋ยวก่อนมาโลน เรามาไกลเกินไปแล้ว เรากลับกันก่อนดีกว่า
ไม่ ทางโน้น เฮ้อ เฮ้อ กะแล้วเชียว ผมฟังจากเรื่องราวเผ่าแซงกล้า จากพวกทาสที่ทีบูน ปฏิปต่อกันแล้วนี่คือเรื่องจริงเรื่องเดียวกันเลยอะ อาทีโทจิโอแวนนี่ ค้นพบโลกในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก หลังจากเขาไปยุโรปและกลับมา
เพื่อพิสูจน์ว่าเขารู้ทางออกจากลาโต้
ชาเลนเจอร์ นี่ไง มันอยู่นี่ไง อยู่นี่จริงๆด้วย เออ เออเออ ชาเลนเจอร์
<laughs> อย่าไปห่วงก็แค่แมงมุมอะมีดอกล่าไม่มีปัญหา
พูดน่ะมันง่ายนะเว้ย ทีนี้ที่เราต้องทำก็คือ ชาเลนเจอร์
มันเป็นกับดักวิ่ง
โกยแล้วกูเว้ย เราไปไปไป
แล้ว
ระวัง ไปเร็ว
โอ้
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 โห
โอ้ เป็นกับดักการขโมยที่ได้ผลสุดๆเลย
ไม่ได้พ้นขนาดนั้นเหรอ
นี่ก็คือ
ใช่ แผนที่ของจิโอแวนนี่ ทางเข้าออกของลาโต้
เยี่ยมมากมาโลน เยี่ยมมากขอบคุณจริงๆในสุดการผจญภัยของชาเลนเจอร์ก็จะกลับมา <laughs>
ในช่วงต้นยุคของศตวรรษที่แล้ว กลุ่มนักสำรวจได้ออกค้นหาโลกก่อนประวัติศาสตร์ด้วยความทะเยอทะยาน ความปรารถนาเบื้องลึกใจล่ำลองอยากผจญภัยเพื่อค้นหาเรื่องราวสุดลี้ลับ พวกเขามาเป็นเพื่อนกันเพราะความงามอันพิสูจน์ ร่อนเล่ในดินแดนประหลาดและป่าเถื่อน ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดไปวันๆใน The Lost World